ซื้อกล้วยสุกมานะครับกลัวกินไม่ทันนะครับ วันนี้จะนำอีกหนึ่งวิธีกับการเก็บกล้วยสุกยังไงให้อยู่ได้นานนะครับ ไปดูกันครับ ให้เพื่อนใช้วิธีการตัดที่ก้นกล้วยแบบนี้นะครับ ให้กล้วยยังมีเหลือข้นแบบนี้ครับ ตัดไปที่ก้นกล้วยแบบนี้นะครับ ตัดกล้วยให้ได้ก้นกล้วยแบบนี้นะครับ เพื่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนไปล้างทำความสะอาดนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ ได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนนำกล่องอเนกประสงค์นะครับ จากนั้นนำกล้วยของเรามาเรียงวางไว้ครับ ทำเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็จะทำให้กล้วยของเรายืดอายุนะครับ คงความสุกอยู่ได้นานนะครับ กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เพื่อนนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนปิดฝานะครับนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ช่องผักผลไม้แบบนี้ก็ได้ครับ จะช่วยทำให้กล้วยคงความสุกนะครับ อยู่ได้นานนะครับ เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะครับ เรามาทำ